ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับสาวเวียงนฤมลบุ้ยเพลงดังแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้องครับ กระแสดีเกินคาดบอกเลยว่าเพลงนี้แต่งเองร้องเองนั่นก็คือฮักอ้ายพ่ายเด้งดึงหมอลำทุกคณะต้องเอาไปเต้ยอุ้ยตามหาอ้ายทุกงานก็บ่เห็นโอ้ยพี่น้องครับ จิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระ จิละเล่นจิละเล่าต้องเว้าเลยพี่น้องครับผมสำหรับสาวเวียงนฤมลนะครับเบ้ยผลงานเพลงนี้พี่น้องครับต้องบอกว่าเป็นผลงานเพลงที่ผมไม่ได้ตั้งใจอีหลีคือเอ่อหลายๆผู้หลายๆคนก็สิว่าอุ้ยเวียงนฤมลปล่อยเพลงนั้นเราดังปล่อยเพลงนี้เราดังแต่พี่น้องครับเพลงนี้ผมไม่ได้คาดหวังเด้ไม่ได้คาดหวังมาจากอย่างพี่น้องครับแต่งเองร้องเองแล้วก็เป็นการเล่นแบบดนตรีสดซื่อๆแล้วก็ปล่อยลงในโลกออนไลน์พี่น้องครับอยู่บ่อยู่ปาดกระแสดีแฮงพี่น้องครับหมอลำทุกคณะนางเอกทุกวงรวมถึงศิลปกศิลปินคนนั้นคนนี้ก็เอาไปร้องกันพี่น้องครับหนุ่มเจียระกำลังบอกถึงผลงานเพลงฮักอ้ายพ่ายเด้งดึง ตามหาอ้ายทุกงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆ <laughs> นี่เป็นการร้องลบลิขสิทธิ์พี่น้องครับผมเอาเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังแบบยาวๆเลยพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะหนุ่มเจียระประทับใจเพลงนี้แฮงและกาเชื่อว่าเวียงนฤมลกับบ่ได้คาดหวังและบ่ได้ตั้งใจว่าเพลงนี้สิดังพี่น้องครับเอาจริงๆก่อนหน้านี้เรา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 โปรโมทอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าเพลงนี้พี่น้องครับบ่ต้องโปรโมทหยังเลยดนตอกดนตรีเนื้อหาการร้องโอ้ยม่วนอีหลีเอาเอาจังซี่ เดี๋ยวมันนี่สิลองคือเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดต่อจากนี้ได้อพี่น้องเด้อหนุ่มจิระบ่แน่ใจว่าสิสามารถเปิดเสียงได้บ่ถ้าเกิดเปิดเสียงได้พี่น้องครับก็สิขอบุญขอบคุณเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นเวียงของเอ่อเป็นเพลงของเวียงนฤมลแล้วเวียงนฤมลก็เป็นศิลปินของแกรมมี่โกลด์ถ้าเกิดข่อยเปิดเสียงคลิปข่อยก็สิขึ้นโตแดงนั่นก็สิถูกแบนโน่นนี่โน่นเออก็สิหลายอย่างพี่น้องครับจริงๆเราก็อยากเปิดให้ผู้ชมได้ฟังกันเอาเอาลอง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 ฟังไปเมืองก่อนถ้าเกิดมันโดน อย่างก่อนถ้าเกิดมันโดนลิขสิทธิ์กะกะกะขออนุญาตตัดเสียงกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าบอกเลยว่าอยากนำเสนอเรื่องราวนี่อยากนำเสนอผลงานเพลงนี่พี่น้องครับผมมานี่ท่อนประหารเพิ่นก็คือคือคือเพลงนี้ต้องบอกว่ามีท่อนประหารหลายท่อนอีหลีพี่น้องครับเออคือเป็นเพลงที่ที่หลายผู้หลายคนบอกว่าบ่ว่าจะเป็นท่อนเปิดเลยเออดนตรีแขกขึ้นมานี่ตะดึงตะดึงตะดึงนี่แล้วก็เนื้อหาที่มันลองตอนแรกเปิดตอนแรกนี่ก็ดีรวมถึงแบบเด้งดึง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 เนี่ยก็เป็นท่อนประหารอีกคือคือเป็นผลงานเพลงที่ เอ่อสำหรับผมเด้อเนื้อหาพี่น้องครับสัมผัสแบบง่ายๆและก็ดนตรีกับบ่ได้บ่ได้มีความหวือหวาอย่างแต่ว่ามันถูกใจคอหมอลำมันถูกใจซุ่มมักเต้นมักฟ้อนหวานๆหน้าฮ้านแหมพี่น้องเออเอามาไหนๆกันไหนๆแล้วอ่ะขอลองมึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดโดนลิขสิทธิ์ขออนุญาตปิดเสียงกันแล้วกันนะครับมา
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแค้นเจ้ารอภาพบ่เห็นผัดมาพออายมารอไอ้น้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
อะเด้งดึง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 
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแป้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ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 
นี่ดนตรีมงดนตรีแขกนี่พี่น้องครับมันเลิศแห้งแดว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  เอาเอาซ้ำในความพี่น้องครับที่นี่เนาะคือเอาถ้าเกิดหนุ่มจิระกับว่าแมนว่าเซียนเพลงหรอกแต่ว่ากับด้วยความเป็นดีเจพร้อมความความที่ฟังเพลงเรื่อยๆพร้อมนะฮะ คือเพลงนี้ที่มันมาเพราะว่าเนื้อหามันไม่ได้ยาก คำสัมผัสมันแบบ ไม่ไม่รู้ว่าภาษาเขาเขียนเพลงเขาเรียกว่าไงแต่ว่าคือคือสัมผัสมันต่อเนื่องเลยตามหาอ้ายทวงงานกับว่าเห็น น้องทำใจเย็นๆ กับว่าได้เห็นหน้าอ้ายเนี่ยคือคือคำมันหลองง่ายไหมพี่น้องสำหรับสำหรับคนที่คนที่เป็นสายฟังเพลงเนาะที่นี่คนที่เป็นสายฟังอย่างหมู่เฮานี่ก็คือเออมันฟังเราจำได้แบบเอ้าเพลงนี่คือจำง่ายแท้นี่คือท่อนเปิดของเพิ่น รวมถึงท่อนเด้งดึงเด้งดึงมันมีความน่ารักพี่น้องครับเอาหนุ่มจิระนี่เชื่อเลยได้ว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดเข้าห้องอัดแบบแบบอัดดีๆทำดนตรีดีๆนั่นนี่โน่นอ่ะกาสิบ่ดังก็ได้เด้เพราะว่าอย่างพี่น้องครับด้วยความที่พอมันเล่นสดพี่น้องครับความแบบเล่นสดอ่ะมันม่วนอ่ะเขาจะว่าอันนี้แบบจังหวะกลองจังหวะอย่างมัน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 จังหวะดีกว่าดีกว่าดนตรีในห้องอัดไม่รู้นะส่วนส่วนตัวนะส่วนตัวรู้สึกว่าเล่นสดนี่คือเหมาะมากเพลงนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็หลายผู้หลายคนก็บอกว่าเป็นเวอร์ชันที่เล่นสดแบบนี้แล้วมาเผยแพร่นี่คือดีอีหลีพี่น้องครับบัดที่นี่เอาในความเป็นกระแสพี่น้องครับขนาดเป็นเพลงที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจดังเลยนะไม่ได้ตั้งใจให้มีกระแสเลยนะก็เป็นเพลงปล่อยแบบแบบน่าจะแต่งเองร้องเองแบบง่ายๆจังสิเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเมืองในโลกออนไลน์ดูว่ายอดการเมืองการชมตอนนี้เป็นเท่าใดแล้วแล้วก็เวียงนฤมลบอกว่าจังไดสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับผม คือ ฮักอ้ายพ่ายเด้งดึงนี่พี่น้องครับโอ้ยโฆษณาโฆษณาอันนี้บ่เกี่ยว <laughs> นี่แหละสมบ่ใส่ YouTube Premium เขาจะบอก ข่อยก็บ่ใส่พรีเมียมแล้วเนาะเพราะว่าข่อยถามมันโฆษณาเจ้าของเนาะเออ นี่ คือยอดตอนนี้พี่น้องครับปาด เกือบจะสองล้านวิวแล้ว เกือบจะสองล้านวิวแล้วพี่น้องครับผมเห็นบ่เพลงที่บ่ได้คาดหวังนี่นี่ฮักอ้ายพ่ายเด้งดึงเวียงนฤมลคำร้องทำนองเวียงนฤมลก๊อตสุธิวัฒน์นะครับผมเรียบเรียงโดยเดอะซิกเก้นบ่เออใส่ใช่ทุกสำเนียงแบรนด์ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก็คือบ้านรัก ศิลป์มหาสารคามพี่น้องครับผมคือเนื้อหามันดีเห็นบ่เนื้อหาแบบไปดูเนื้อเพลงนะไปดูเนื้อเพลงใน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 ที่เวียงนฤมลลงไว้นะเนื้อหาบ่ยาวเลยสั้นๆพี่น้องครับผมแล้วก็ฟังเราจำง่ายเพิ่นลองวนสองรอบเนาะเออประมาณนี้นะพี่น้องนะคือบัดที่นี่หนุ่มจิระมีโอกาสได้ไปเห็นสัมภาษณ์หนึ่งของเพื่อนพี่น้องครับน่าจะสัมภาษณ์กับไอเบียไอเบียคิมหันนะฮะกับเป็นดีเจคือกันเดี๋ยวแต่ว่าอยู่คนละสถานีคือกันคือเวียงก็เปิดใจเลยได้พี่น้องว่าจริงๆแล้วผลงานเพลงนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ให้มีกระทรงกระแสหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่แบบ เคิ่นว่าหยังล่ะเป็นเพลงที่ไม่ได้ตั้งใจมากมายขนาดนั้นก็คือร้องแค่ขำๆแล้วก็แล้วก็สิแต่งเพลงให้น้องคนนึงเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้ว เอ่อเคิ่นว่าหยังล่ะ จังหวะมันโดนจังหวะมันใช่อย่างประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มจิระขออนุญาตแบบมีโอกาสก่อนถ้าเกิดเจอเวียงนี่สิสัมภาษณ์เพิ่นแบบเต็มๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่พี่น้องครับโอ้ยหมอลองหมอล่ำหลายผู้หลายคนเอาไปร้องกันพี่น้องครับเอาเริ่มต้นจากคู่นี้ก่อนกันแล้วกันเลย บอยสิริชัยและแอนอรดีอุ๊ยอันนี้ก็น่ารักแห้งพี่น้องครับผมเอาลองไปเมืองกันดูพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ต้องลืมอายมีผู้แล้ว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 ใจแป้วให้บ่ซ้ำแก้วของความเป็นผู้ต้องยังดูอยู่ข้างอีกต้องตื่นน้องมาเห็นสัญญานั้นเธอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย
อ่า เอาวันที่นี่วันที่นี่เอาเอาไปทางอันนั้นคือทางหมอลำใจเกินร้อยเด้อ ไปทางระเบียบวาทศิลป์แน่กันแล้วกันสาวแต้วสุกัญญาพี่น้องครับผมเวอร์ชันนี้กันเลิศคือกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาลองไปเมืองกันพี่น้องครับ
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาอยากไปวันชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ
ต่ออีกหนึ่งเวอร์ชันพี่น้องครับผมต้องเว้าถึงไปในจังหน่อยกันแล้วกันเนาะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอันนี้ก็อุ้ยม้วนมวน
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็
เย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้จนว่ายังเสนังจะรออยากให้เห็นถัดมาพออายมารอให้น้อยกข้างเก่ง
ลำไยไหทองคำอันนี้พี่น้องครับบอกเลยว่าจวดแห้งจวดอิหลีเมืองลำไยพี่น้องครับ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นละพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปถึงอาชิงชาก็ยังแนมหา บ่พอ
และสุดท้ายพี่น้องครับผมต้องเมืองคือกันอันนี้คนนี้ข่อยมากมาก <laughs> บิวจิตรชริยาเราไม่ได้แค่มาร้องเลยพี่น้องครับแล้วมีอย่างมาฝากตอนท้ายพร้อมเอาเล่าไปเมืองพร้อมกันพี่น้องครับผม
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สิไปตามหายังยะหล่อน พวกเกย์น่ะมันไปอยู่ในห้องน้ำบุญค่ะมันต้องไปตามหาอยู่เด้งดึงค่ะอยู่ในห้องน้ำค่ะ พวกเกย์มันไม่มีลูกตายโต บางคนผมยาวมีนมก็เป็นเกย์ได้ ป้าว่า
นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะฮักอ้ายพายเด้งดึงเพลงที่เวียงนฤมลร้องเองแต่งเองแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจดังแต่ว่าตอนนี้ดังแห้งไปนาห้านนาเวทีหมอลำคณะใดร้องทุกคนพี่น้องครับคณะอื่นหนุ่มจิระไม่ได้เอามาบอกถึงวิทยาวากันเด้อพี่น้องเด้อคือเพิ่นก็ร้องกันทุกคณะนั่นแหละแล้วใครก็ประทับใจผลงานเพลงนี้แห้งเพราะว่าอย่างพี่น้องครับเป็นเพลงที่บางทีมันไม่ต้องคาดหวังไม่ได้ต้องตั้งใจมากกะกะกะให้ได้เพลงมีมีกระแสมีชื่อเสียงมีความโด่งดังมีคนเอาไปเล่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอาถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆจากเวียงนฤมลกันแล้วกันเนาะเออนักร้องสาวที่ใช่ทุกสำเนียงเวียงนฤมลพี่น้องครับแล้วใช่ทุกสำเนียงอีหลีการันตีก็เลยพี่น้องครับผมเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่นั่นแหละเนาะหนุ่มจิระย้ำว่า ถ้าเกิดมันติดลิขสิทธิ์กะขออนุญาตปิดเสียงถ้าเกิดมัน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 ใส่ได้กะขอบคุณขอบคุณเวียงนฤมลแล้วก็ทางแกรมมี่โกลด์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหนุ่มจิระมั่นใจว่ามันติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องนะ <laughs> เอาเมื่อฮอตอนนี้เราพี่น้องครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแน่กันแล้วกันเนาะแสดงความเห็นของมาฝากกดติดตามช่องจิระเล่นแล้วก็แสดงความเห็นของมาเอาขอยก็บอกซ้ำคอยเป็นยังตอนนี้นะฮะไปดีกว่าพี่น้องครับจิระเล่นจิระเล่ามาสิวอสู้ฟังสวัสดีครับ